ฝั่งนี้สบายดีไหมครับ กินข้าวกันหรือยังครับ ยังข้างนอกมีของกินตั้งเยอะทำไมไม่กินอ่ะ สวัสดีครับ ฝั่งนี้ด้วยสวัสดีครับ ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้มีทีมพื้นที่ด้วยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะสวัสดีครับชั้นสามชั้นสองชั้นหนึ่งเห็นไหมครับ มาบลูทูธกันนะครับผมหนึ่งสองสาม ผมมีสติเสียงนะ ตอนนี้รู้สึกว่าอากาศเริ่มเย็นขึ้นไหมครับ เย็นขึ้นนิดหนึ่งเนาะใช่ครับผมโชคดีไป อะไรนะครับ โอเคโซนสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับผมคือโซน ฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวขอ กลับรถแป๊บนึงนะครับผม โอเค ฝั่งขวาพร้อมไหมครับ กำลังจะไปหาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อันนี้เราทุกคนคือประชากร Area ห้าสิบสองใช่ไหมครับ เราเป็นคนพื้นที่เดียวกันนะนะ สวัสดีครับ